ทิฎฐาวิกรรมวรรคที่ 4 การทำความเห็นแย้งที่ไม่เป็นธรรม พระอุบาลี การทำความเห็นแย้งที่ไม่เป็นธรรม มีเท่าไรหนอแลพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี การทำความเห็นแย้งที่ไม่เป็นธรรมนี้มี5 อย่าง 5 อย่างอะไรบ้างคือ 1. ทำความเห็นแย้งในอนาบัติ 2. ทำความเห็นแย้งในอาบัติที่ไม่เป็นเทศนาคามินี 3. ทำความเห็นแย้งในอาบัติที่แสดงแล้ว 4. ทำความเห็นแย้งพร้อมกัน 4-5 รูป 5. ทำความเห็นแย้งด้วยนึกในใจ ดูก่อนอุบาลี การทำความเห็นแย้งไม่เป็นธรรม5 อย่างนี้แหละ การทำความเห็นแย้งที่เป็นธรรม ดูก่อนอุบาลี การทำความเห็นแย้งที่เป็นธรรมนี้มี5 อย่าง 5 อย่างอะไรบ้างคือ 1. ทำความเห็นแย้งในอาบัติ 2. ทำความเห็นแย้งในอาบัติเป็นเทศนาคามินี 3. ทำความเห็นแย้งในอาบัติอันยังไม่ได้แสดง 4. ไม่ทำความเห็นแย้งพร้อมกัน 4-5 รูป 5. ไม่ทำความเห็นแย้งด้วยนึกในใจ ดูก่อนอุบาลี การทำความเห็นแย้งที่เป็นธรรม5 อย่างนี้แหละ การทำความเห็นแย้งที่ไม่เป็นธรรมอีกนัยหนึ่ง ดูก่อนอุบาลี การทำความเห็นแย้งที่ไม่เป็นธรรม แม้อื่นอีก5 อย่าง 5 อย่างอะไรบ้างคือ 1. ทำความเห็นแย้งในสำนักภิกษุนานาสังวาส 2. ทำความเห็นแย้งในสำนักภิกษุผู้อยู่ในสีมาต่างกัน 3. ทำความเห็นแย้งในสำนักภิกษุมิใช่ปกาตตะ 4. ทำความเห็นแย้งพร้อมกัน 4-5 รูป 5. ทำความเห็นแย้งด้วยนึกในใจ ดูก่อนอุบาลี การทำความเห็นแย้งที่ไม่เป็นธรรม5 อย่างนี้แหละ การทำความเห็นแย้งที่เป็นธรรม ดูก่อนอุบาลี การทำความเห็นแย้งที่เป็นธรรมนี้มี5 อย่าง 5 อย่างอะไรบ้างคือ 1. ทำความเห็นแย้งในสำนักภิกษุสมานสังวาส 2. ทำความเห็นแย้งในสำนักภิกษุผู้อยู่ในสีมาเดียวกัน 3. ทำความเห็นแย้งในสำนักภิกษุผู้เป็นปกะตัตตะ 4. ไม่ทำความเห็นแย้งพร้อมกัน 4-5 รูป 5. ไม่ทำความเห็นแย้งด้วยนึกในใจ ดูก่อนอุบาลี การทำความเห็นแย้งที่เป็นธรรม5อย่างนี้แล การรับประเคนที่ใช้ไม่ได้ พระอุบาลี การรับประเคนที่ใช้ไม่ได้มีเท่าไรหนอแลพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี การรับประเคนที่ใช้ไม่ได้นี้มี5อย่าง 5อย่างอะไรบ้างคือ 1. ของเขาให้ด้วยกายไม่รับประเคนด้วยกาย 2. ของเขาให้ด้วยกาย ไม่รับประเคนด้วยของเนื่องด้วยกาย 3. ของเขาให้ด้วยของเนื่องด้วยกาย ไม่รับประเคนด้วยกาย 4. ของเขาให้ด้วยของเนื่องด้วยกาย ไม่รับประเคนด้วยของเนื่องด้วยกาย 5. ของเขาให้ด้วยโยนให้ ไม่รู้ประเคนด้วยกาย หรือด้วยของเนื่องด้วยกาย ดูก่อนอุบาลี การรับประเคนที่ใช้ไม่ได้ มี5อย่างนี้แหละ การรับประเคนที่ใช้ได้ ดูก่อนอุบาลี การรับประเคนที่ใช้ได้นี้มี5อย่าง 5อย่างอะไรบ้างคือ 1. ของเขาให้ด้วยกาย รับประเคนด้วยกาย 2. ของเขาให้ด้วยกาย รับประเคนด้วยของเนื่องด้วยกาย 3. ของเขาให้ด้วยของเนื่องด้วยกาย รับประเคนด้วยกาย 4. ของเขาให้ด้วยของเนื่องด้วยกาย รับประเคนด้วยของเนื่องด้วยกาย 5. ของเขาให้ด้วยโยนให้ รับประเคนด้วยกาย หรือด้วยของเนื่องด้วยกาย ดูก่อนอุบาลี การรับประเคนที่ใช้ได้5อย่างนี้แหละ ของที่ไม่เป็นเดน พระอุบาลี ของที่ไม่เป็นเดนมีเท่าไรพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี ของที่ไม่เป็นเดนนี้มี5อย่าง 5อย่างอะไรบ้าง 1. ภิกษุไม่ทำให้เป็นกัปปิยะ 2. ไม่รับประเคน 3. ไม่ยกส่งให้ 4. ทำนอกหัตถบาท 5. มิได้กล่าวว่าทั้งบทนั่นพอละ ดูก่อนอุบาลี ของที่ไม่เป็นเดนมี5อย่างนี้แหละ ของที่เป็นเดน ดูก่อนอุบาลี ของที่เป็นเดนนี้มี5อย่าง 5อย่างอะไรบ้างคือ 1. ภิกษุทำให้เป็นกัปปิยะ 2. รับประเคน 3. ยกส่งให้ 4. ทำในหัตถบาท 5. กล่าวว่าทั้งหมดนั่นพอละ ดูก่อนอุบาลี ของที่เป็นเดน5อย่างนี้แหละ การห้ามภัต พระอุบาลี การห้ามภัตย่อมปรากฏด้วยอาการเท่าไรพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี การห้ามภัตย่อมปรากฏด้วยอาการ5อย่าง 5อย่างอะไรบ้างคือ 1. การฉันยังปรากฏอยู่ 2. โภชนะปรากฏอยู่ 3. ผู้ให้อยู่ในหัตถบาท 4. เขาน้อมของเข้ามา 5. การห้ามปรากฏ ดูก่อนอุบาลี การห้ามภัตย่อมปรากฏด้วยอาการ5นี้แหละ ทำตามปฏิญญาที่ไม่เป็นธรรม พระอุบาลี การทำตามปฏิญญาที่ไม่เป็นธรรมมีเท่าไรพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี การทำตามปฏิญญาที่ไม่เป็นธรรมนี้มี5อย่าง 5อย่างอะไรบ้างคือ 1. ภิกษุเป็นผู้ต้องอาบัติปาราชิก เธอถูกโจทด้วยอาบัติปาราชิก แต่ปฏิญญาว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติสังฆาทิเศษ จัดเป็นทำตามปฏิญญาไม่เป็นธรรม 2. ภิกษุเป็นผู้ต้องอาบัติปาราชิก เธอถูกโจทด้วยอาบัติปาราชิก แต่ปฏิญญาว่าต้องอาบัติปาจิตตี สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติปาจิตตี จัดเป็นทำตามปฏิญญาไม่เป็นธรรม 3. ภิกษุเป็นผู้ต้องอาบัติปาฏิเทสนียะ เธอถูกโจทด้วยอาบัติปาฏิเทสนียะ แต่ปฏิญญาว่าต้องอาบัติทุกกฎ สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติทุกกฎ จัดเป็นทำตามปฏิญญาไม่เป็นธรรม 4. ภิกษุเป็นผู้ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ปาจิตตี ปาฏิเทสนียะ ทุกกฎ เธอถูกโจทด้วยอาบัติทุกกฎ แต่ปฏิญญาว่าต้องอาบัติปาราชิก สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติปาราชิก จัดเป็นธรรมตามปฏิญญาไม่เป็นธรรม 5. ภิกษุเป็นผู้ต้องอาบัติทุกกฎ เธอถูกโจทย์ด้วยอาบัติทุกกฎ แต่ปฏิญญาว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ปาจิตตี ปาติเทสนียะ สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติปาติเทสนียะ จัดเป็นธรรมตามปฏิญญาไม่เป็นธรรม ดูก่อนอุบาลี การทำตามปฏิญญาไม่เป็นธรรมห้าอย่างนี้แล ทำตามปฏิญญาที่เป็นธรรม ดูก่อนอุบาลี การทำตามปฏิญญาที่เป็นธรรมนี้มีห้าอย่าง ห้าอย่างอะไรบ้างคือ 1. ภิกษุเป็นผู้ต้องอาบัติปาราชิก เธอถูกโจทย์ด้วยอาบัติปาราชิก ปฏิญญาว่าต้องอาบัติปาราชิก สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติปาราชิก จัดเป็นธรรมตามปฏิญญาที่เป็นธรรม 2. ภิกษุเป็นผู้ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ เธอถูกโจทย์ด้วยอาบัติสังฆาทิเศษ ปฏิญญาว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษ สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติสังฆาทิเศษ จัดเป็นธรรมตามปฏิญญาที่เป็นธรรม 3. ภิกษุเป็นผู้ต้องอาบัติปาจิตตี เธอถูกโจทย์ด้วยอาบัติปาจิตตี ปฏิญญาว่าต้องอาบัติปาจิตตี สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติปาจิตตี จัดเป็นธรรมตามปฏิญญาที่เป็นธรรม 4. ภิกษุเป็นผู้ต้องอาบัติปาติเทสนียะ เธอถูกโจทย์ด้วยอาบัติปาติเทสนียะ ปฏิญญาว่าต้องอาบัติปาติเทสนียะ สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติปาติเทสนียะ จัดเป็นธรรมตามปฏิญญาที่เป็นธรรม 5. ภิกษุเป็นผู้ต้องอาบัติทุกกฎ เธอถูกโจทย์ด้วยอาบัติทุกกฎ ปฏิญญาว่าต้องอาบัติทุกกฎ สงฆ์ปรับเธอด้วยอาบัติทุกกฎ จัดเป็นธรรมตามปฏิญญาที่เป็นธรรม ดูก่อนอุบาลี การทำตามปฏิญญาที่เป็นธรรมมีห้าอย่างนี้แหละ ไม่ควรทำโอกาส พระอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์เท่าไรหนอแล ขอให้ทำโอกาส สงฆ์ไม่ควรทำโอกาสพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้า ขอให้ทำโอกาส สงฆ์ไม่ควรทำโอกาส องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. เป็นนรัชชี 2. เป็นพาล 3. ไม่ใช่เป็นปกาตตะ 4. เป็นผู้พูดประสงค์ให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์ 5. ไม่เป็นผู้พูดประสงค์ให้ออกจากอาบัติ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แล ขอให้ทำโอกาส สงฆ์ไม่ควรทำโอกาส ควรทำโอกาส ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้า ขอให้ทำโอกาส สงฆ์ควรทำโอกาส องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. เป็นลัชชี 2. เป็นบัณฑิต 3. เป็นปกตัตตะ 4. เป็นผู้พูดประสงค์ให้ออกจากอาบัติ 5. ไม่เป็นผู้พูดประสงค์ให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แหลขอให้ทำโอกาส สงฆ์ควรทำโอกาส ไม่ควรสนทนาวินัย พระอุบาลี ภิกษุทั้งหลายไม่พึงสนทนาวินัยกับภิกษุประกอบด้วยองค์เท่าไรหนอแลพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ภิกษุทั้งหลายไม่พึงสนทนาวินัยกับภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้า องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. ไม่รู้วัตถุ 2. ไม่รู้นิทาน 3. ไม่รู้บัญญัติ 4. ไม่รู้บทที่ตกหล่นภายหลัง 5. ไม่รู้ทางถ้อยคำอันเข้าสนธิกันได้ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุทั้งหลายไม่พึงสนทนาวินัยกับภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้านี้แล ควรสนทนาวินัย ดูก่อนอุบาลี ภิกษุทั้งหลายพึงสนทนาวินัยกับภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้า องค์ห้าอะไรบ้างคือ 1. รู้วัตถุ 2. รู้นิทาน 3. รู้บัญญัติ 4. รู้บทที่ตกหล่นในภายหลัง 5. รู้ทางถ้อยคำมันเข้าสนธิกันได้ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุทั้งหลายพึงสนทนาวินัยกับภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้านี้แล ถามปัญหา พระอุบาลี การถามปัญหามีเท่าไรพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี การถามปัญหานี้มีห้าอย่าง ห้าอย่างอะไรบ้างคือ 1. ภิกษุถามปัญหาเพราะความรู้น้อย เพราะงมงาย 2. เป็นผู้มีความปรารถนาลามก ถูกความปรารถนาลามกครอบงำ จึงถามปัญหา 3. ถามปัญหาเพราะความดูหมิ่น 4. เป็นผู้ไม่ประสงค์จะรู้จึงถามปัญหา 5. ถามปัญหาด้วยมนสิการว่า ถ้าเราถามปัญหาขึ้น ภิกษุจะพยากรณ์โดยชอบเทียว การพยากรณ์ดังนี้นั้นเป็นความดี ถ้าเราถามปัญหาแล้ว เธอจักไม่พยากรณ์โดยชอบเทียว เราจักพยากรณ์แก่เธอโดยชอบเทียว ดูก่อนอุบาลี การถามปัญหาห้านี้แหละ การอวดอ้างมรรคผล พระอุบาลี การอวดอ้างมรรคผลมีเท่าไรหนอแลพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี การอวดอ้างมรรคผลนี้มีห้าอย่าง ห้าอย่างอะไรบ้างคือ 1. ภิกษุอวดอ้างมรรคผล เพราะความรู้น้อย เพราะความงมงาย 2. ภิกษุมีความปรารถนาลามก ถูกความปรารถนาครอบงำ จึงอวดอ้างมรรคผล 3. อวดอ้างมรรคผล เพราะวิกลจริต เพราะจิตฟุ้งซ่าน 4. อวดอ้างมรรคผล เพราะสำคัญว่าได้บรรลุ 5. อวดอ้างมรรคผลที่เป็นจริง ดูก่อนอุบาลี การอวดอ้างมรรคผลห้าอย่างนี้แล วิสุทธิห้า พระอุบาลี วิสุทธิมีเท่าไรพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี วิสุทธินี้มีห้าอย่าง ห้าอย่างอะไรบ้าง คือ สวดนิทานแล้ว นอกนั้นสวดด้วยสุตตบท นี้จัดเป็นวิสุทธิที่หนึ่ง สวดนิทาน สวดปาราชิกสี่แล้ว นอกนั้นสวดด้วยสุตตบท นี้จัดเป็นวิสุทธิที่สอง สวดนิทาน สวดปาราชิก สวดสังฆาทิเศษ13แล้ว นอกจากนั้นสวดด้วยสุตตบท นี้จัดเป็นวิสุทธิที่สาม สวดนิทาน สวดปาราชิกสี่ สวดสังฆาทิเศษ13 สวดอนิยตะสอง แล้วนอกนั้นสวดด้วยสุตตบท นี้จัดเป็นวิสุทธิที่สี่ สวดโดยพิสดารทีเดียว จัดเป็นวิสุทธิที่ห้า ดูก่อนอุบาลี วิสุทธิห้าอย่างนี้แหละ โภชนะห้า พระอุบาลี โภชนะมีเท่าไรหนอแลพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนอุบาลี โภชนะนี้มีห้าอย่าง ห้าอย่างอะไรบ้างคือ 1. ข้าวสุก 2. นมสด 3. ขนมแห้ง 4. ปลา 5. เนื้อ ดูก่อนอุบาลี โภชนะห้าอย่างนี้แหละ ทิฏฐาวิกรรมวรรคที่ 4 จบ หัวข้อประจำวรรค ทำความเห็นแย้งหนึ่ง ทำความเห็นแย้งอีกนัยหนึ่ง หนึ่ง รับประเคนหนึ่ง ของเป็นเดนหนึ่ง ห้ามภัตหนึ่ง ปฏิญญาหนึ่ง ขอโอกาสหนึ่ง สนทนาหนึ่ง ถามปัญหาหนึ่ง อวดอ้างมรรคผลหนึ่ง วิสุทธิหนึ่ง โภชนะหนึ่ง